มาอัปเดตแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตจากทางค่ายของ ดีแทค ในระบบเติมเงินกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ประจำเดือนสิงหาคม 2567 ครับ ซึ่งมันมีโปรโมชั่นที่ออกมาอยู่ตัวหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่ได้มาบันทึกเทปเพราะว่าเนื่องจากว่า งานมันเยอะนะครับ มีตัวนี้นะครับก็คือตัวที่เป็น 20 เมกะบิต per sec แม่นลด speed มาลดความเร็วราคา 509 บาทนาน 30 วันกันเต็มๆตัวนี้เน็ตแม่นลด speed นะครับเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูในส่วนของรายละเอียดลึกๆกันนะครับว่ามันมีรายละเอียดลึกๆอะไรยังไงบ้างนะครับฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บาจอมเน็ตซิมกันก่อนนะครับเพราะว่าเทปนี้เนี่ยเหมือนที่ออกบอกกันไปหลายๆเทปว่าจะออกอากาศหลักๆกันทางช่อง YouTube บาจอมเน็ตซิมหลังจากนั้นช่อง YouTube อื่นๆจะดึงเทปไปออกอากาศซ้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมถ้า เจอทาง YouTube อื่นๆนะครับฝากคุณผู้ชมมากดติดตามทางช่อง YouTube บาจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับแล้วก็สำหรับท่านที่ต้องการจะฝากข่าวกันมาประชาสัมพันธ์นะครับก็ฝากข่าวกันได้เลย 0993154905 นะครับพร้อมที่จะดูแลคุณผู้ชมกันอยู่ข่าวที่เป็นงานการกุศลงานวัดงานมัสยิดอันนี้ประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมกันฟรีๆนะครับ หรือจะเป็นในส่วนของข่าวงานอื่นๆอย่างเช่นงานบวชงานแต่งงานศพงานขึ้นบ้านใหม่งานเลี้ยงน้ำชางานอะไรก็ตามแต่ครับถ้ามันเป็นเกี่ยวกับ การกุศลอะไรแบบนี้นะครับก็จะประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมกันฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับคุณผู้ชมสามารถฝากข่าวมาได้เลยโทร 0993154905 หรือจะฝากข่าวไว้ที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลได้หมดทุกช่องทางนะครับเดี๋ยวผมก็จะเข้าไปเอารายละเอียดมาแล้วก็นำมาบันทึกเทปให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าจะติดต่อกับร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลทางเพจ Facebook เนี่ยคุณผู้ชมติดต่อทางเพจนี้เลยนะครับร้านสราวุธคอมพิวเตอร์สตูล 074เนี่ยแหละครับสาขามะนังตอนนี้ก็จะสะดวกและรวดเร็วที่สุดในการฝากข่าวประชาสัมพันธ์ไว้นะครับเดี๋ยวผมก็จะเข้าไปเอารายละเอียดมาแล้วก็นำมาบันทึกเทปประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนข่าวที่ตอนนี้ยังมีกันอยู่นะครับสำหรับงานเกษตรที่มอ.หาดใหญ่นะครับซึ่งถือว่าเป็นการจัดงานครั้งนี้ใหญ่กว่าทุกๆครั้งที่ผ่านมานะครับอันนี้คือคำการันตีจากผู้ที่ไปเดินเที่ยวงานมาแล้วนะครับเขาบอกว่าปีนี้ใหญ่กว่าทุกๆปีที่ผ่านมาสำหรับงานเกษตรมอ.หาดใหญ่ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่นะครับสิ่งหนึ่งที่เจอกันทุกปีนั่นก็คือในเรื่องของรถติดครับ รถติดมากๆนะครับโดยเฉพาะช่วงค่ำๆนะครับและท่านเลิกงานนะครับเสร็จสิ้นจากการทำงานแล้วก็ไปเที่ยวเดินเที่ยวเดินชมงานกันตอนค่ำๆเนี่ยนะครับช่วงนี้จะรถติดเยอะมากเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ที่สำคัญคุณผู้ชม เขาฝากข่าวมานะครับว่ารถจักรยานยนต์ต่างๆเวลาจอดกรุณาล็อกให้ดีนะครับเผื่อมีการสูญหายนะครับเพราะที่ผ่านๆมามันจะมีรถจักรยานยนต์สูญหายกันด้วยนะครับสำหรับท่านที่จอดไว้ที่บริเวณ งานเกษตรนะครับบางที่บางท่านเนี่ย ที่มันจอดรถเต็มนะครับบอกกันตรงๆว่าที่จอดรถเต็มนะครับเพราะว่าเขาไปกันเยอะมากนะครับแล้วก็รถติดด้วยนะครับหลายๆท่านไปจอดรถไว้ในที่ที่มันแบบ อับสายตาคนนิดนึงนะครับก็เลยทำให้เป็นสุ่มเสี่ยงเวลารถจักรยานยนต์หายเนี่ยมันก็จะลำบากนะครับแต่ก็ ยังไงเสียนะครับตำรวจเขาก็ช่วยติดตามอยู่แล้วแหละนะครับแต่ถ้าตำรวจเขาไม่ติดตามก็ร้องเรียนตำรวจได้นะครับ เพราะฉะนั้นฝากคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับไปงานเกษตรที่มอครับหาที่จอดรถยากนะครับ อันนี้คือบอกกันจริงๆครับบอกกันตรงๆนะครับหาที่จอดรถยากครับเพราะรถเยอะนะครับ แล้วที่จอดรถบางทีเราไปได้ที่จอดรถที่มันอับสายตาคนมันเป็นจอดรถที่มันเป็นมุมอับอะไรเงี้ยนะครับมันค่อนข้างที่จะสุ่มเสี่ยงที่ อาจจะเกิดการรถสูญหายนะครับ อันเนี้ยมันสุ่มเสี่ยงมากนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมถ้าไปเที่ยวงานเกษตรที่มอเนี่ยคุณผู้ชมต้องดูแลทรัพย์สินของคุณผู้ชมดีๆนะครับจอดรถไว้ข้างทางเนี่ยต้อง ระมัดระวังนิดนึงนะครับจอดไว้ในที่ที่ มันเป็นแบบสายตาคนพลุกพล่านจะดีที่สุดนะครับแต่มันค่อนข้างที่จะหาที่จอดยากนะครับที่สายตาคนพลุกพล่านนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือฝากคุณผู้ชมกันไว้นะครับงานเนี่ยก็จะหมดกันวันที่ 18 สิงหาคม 2567 นี้นะครับสำหรับงานที่เกษตรมอหาดใหญ่นะครับยังมีเวลาอยู่อีกกี่วันละ4วันใช่ไหมวันนี้บันทึกเทปวันที่ 14 นะครับ ประมาณ 4 วันหรือ 5 วันประมาณนี้แหละนะครับสำหรับงานที่มอหาดใหญ่นะครับเป็นงานเกษตรนะครับถือได้ว่าเป็น เขาเรียกว่าใหญ่ที่สุดของภาคใต้นะครับเขาบอกมาแบบนี้นะครับเขาบอกว่าแต่ปีเนี้ย ใหญ่ที่สุดนะครับของทุกๆปีนะครับมันต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้วแหละครับสำหรับงานเกษตรที่มอหาดใหญ่นะครับงานเขาค่อนข้างที่จะอลังการนะครับ งานเขาค่อนข้างที่จะยิ่งใหญ่อยู่นะครับ แล้วก็ ไปเดินดูในงานเกษตรถามว่าไปดูอะไรบ้างก็นั่นแหละชื่อก็บอกอยู่แล้วครับงานเกษตรครับพืชผลทางการเกษตรครับต้นไม้อะไรแบบนี้นะครับไม้ดอกไม้ประดับไม้ยืนต้นครับ นะครับหรือจะเป็นในส่วนของสัตว์เลี้ยงครับไปดูครับสุนัขหมาแมวครับหรือจะเป็นอื่นๆนะครับลองดูครับปลาสวยงามแบบนี้ครับมีเยอะนะครับสำหรับที่งานเกษตรแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของของกินครับ เยอะเหมือนกันนะครับสำหรับที่งานเกษตรที่มอครับ หลายๆท่านเนี่ยไปเดินเที่ยวงานบอกเพื่อนว่าไปเดินเที่ยวงานเกษตรนะครับแต่จริงๆแล้วไปถ่ายรูปที่ของกินมาเพียบเลยครับ อันนั้นไม่ใช่งานเกษตรนะครับ แสดงว่าคุณยังไม่ไปไม่ถึงงานเกษตรนะครับถ้าคุณไปถ่ายรูปของกินมาคุณไม่ได้ถ่ายรูปงานที่เป็นเกี่ยวกับการเกษตรเลยนะครับอันนี้คุณไม่ได้ไปเที่ยวงานเกษตรแล้วครับคุณไปเที่ยวงานของกินภาคใต้แล้วครับแบบนั้นครับ นะครับถ้าไปงานเกษตรจริงคุณต้องถ่ายรูปที่เป็นเกี่ยวกับการเกษตรถ่ายรูปดอกไม้ต้นไม้ถ่ายรูปสัตว์เลี้ยงนอนๆสัตว์เลี้ยงต่างๆนะครับอันนั้นคือแสดงว่าถือว่าคุณไปถึงงานเกษตรที่มอเกษตรเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ถ้าไปแล้วถ่ายแต่รูปของกิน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 มาลงสื่อโซเชียลต่างๆครับอันนั้นแสดงว่าคุณไม่ได้ไปงานเกษตรครับคุณไปงานของกินภาคใต้นะครับอันนั้นครับ นะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมครับ18 สิงหาคม 2567 นี้ครับวันสุดท้ายนะครับ18 สิงหาคม 2567 สำหรับงานเกษตรที่มอหาดใหญ่หรือมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่นะครับย้ำว่ารถติดมากครับ ช่วง ค่ำๆนะครับรถติดมากครับประชาชนไปกันเยอะมากครับจอดรถระมัดระวังกันดีๆครับนะครับเพราะฉะนั้นฝากเตือนไว้เพียงแค่นี้ครับเรามาดูในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นของเรานะครับสำหรับ ดีแทค ในเทปนี้จะเป็นตัวที่มัดรวมตัวเน็ตที่มันไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วมาฝากกับคุณผู้ชมกันนะครับ ตัวเนี้ยนะครับเหมือนที่บอกไปข้างต้นว่ามันจะเป็นตัวเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรี 20 Mbps ครับแล้วก็ราคา 509 บาทนี่รวมภาษีแล้วนะครับถ้าคุณผู้ชมไปดูในสื่ออื่นๆเขาจะเขียนว่า 475 บาทอันนั้นคือยังไม่รวมภาษีนะครับแต่ตัวเนี้ย 509 บาทรวมภาษีเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมไม่ต้องรวมภาษีให้ยุ่งยากนะครับบางท่าน คิดภาษีไม่เป็นครับก็ถามมาอีก ราคารวมภาษีหรือยังคะ นะครับอันนี้คือถามมาบ่อยครับ นะครับ บางท่านก็ถามมา ราคารวมภาษีหรือยังครับ อันเนี้ยนะครับก็ถามมาบ่อยครับ ราคานี้รวมภาษีแล้วนะครับ ถ้าไปเจอสื่ออื่นแล้วมันจะมีบั๊กข้างล่างคุณผู้ชมดูข้างล่างนะครับข้างล่างตรงเนี้ยข้างล่างตรงเนี้ยมันจะเขียนว่าราคาไม่รวมภาษีแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มีรายละเอียดบอกว่าไม่รวมภาษีก็คือรวมภาษีแล้วครับแต่ถ้าเป็นเทปของช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมจะเป็นราคาที่รวมภาษีแล้วนะครับทุกโปรโมชั่นรวมภาษีไว้ให้หมดครับ ถ้าตัวไหนที่ไม่รวมภาษีจะเขียนขีดแดงๆขีดดำๆไว้ให้กับคุณผู้ชมเพิ่มเติมว่ารวมภาษีกี่บาทนะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเวลาจะสมัครก็ดูราคาดีๆนะครับเขาบอกว่ารวมภาษีแล้วหรือยัง ยังไม่รวมภาษีใช่หรือไม่อะไรแบบนี้นะครับดูดีๆครับ โปรโมชั่นตัวนี้สำหรับ ดีแทค ในระบบเติมเงินนะครับได้ทุกเบอร์เหมือนกันนะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมสมัครได้ทุกเบอร์นะครับแล้วก็ ตัวนี้จะหมดเขตในการสมัครก็คือ 31 ธันวาคม 2567 นะครับก็คือเอาง่ายๆโปรโมชั่นตัวนี้หมดเขตสมัครสิ้นปี 2567 นะครับบอกรายละเอียดเด่นชัดเน้นชัดเรียบร้อยแล้วนะครับเวลาจะสมัครคุณผู้ชมจะต้องมีเงินอยู่ในระบบให้ได้ 509 บาทขึ้นไปนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยครับดอกจัน104ดอกจัน879ดอกจัน8488034สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ดอกจัน104ดอกจัน879ดอกจัน8488034สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับสำหรับแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ถ้าต้องการจะได้คุณผู้ชมไม่ต้องบ่นนะครับว่าโปรโมชั่นเน็ตมันแพงขึ้นครับเหมือนกันทุกค่ายแหละครับไปเทียบดูหมดเลยครับ3ค่ายหลักๆ ดีแทค AIS True ครับไปเทียบราคาได้เลยครับสเปคเดียวกันจำนวนวันเดียวกันราคาเดียวกันนะครับตอนนี้3ค่ายครับราคาเหมือนกันหมดแล้วครับไม่ต้องบ่นอยู่นะครับว่าโปรโมชั่นมันแพงไม่ต้องบ่นครับคุณผู้ชมสมัครอันนี้ใส่ในเราเตอร์ใส่ซิมได้ใส่ใน Wi-Fi ใส่ซิมได้ใส่ในโทรศัพท์มือถือและปล่อย hotspot ได้นะครับอันนี้แต่สิ่งเดียวที่ห้ามทำก็คือห้ามนำมาใช้ในการโหลดบิตห้ามนำมาใช้ในการโหลดไฟล์ข้อมูลที่มีขนาดใหญ่แบบต่อเนื่องตลอดทั้งวันเดี๋ยวเขาจะลด speed ของคุณผู้ชมลงนะครับ เงื่อนไขมีแค่นี้ครับ แล้วเวลาคุณผู้ชมดูเทปกรุณาดูเทปให้จบนะครับอย่ากรอนะครับบางท่านบางคนบางตัวไม่ดูเทปครับแล้วถาม เน็ตลด speed ไหมคะ นะครับมีบ่อยมากครับถามมาเน็ตลด speed ไหมคะ เน็ตลด speed ไหมครับ เนี่ยมึงดูเทปให้จบก่อนแล้วมึงค่อยถามนะครับ บางตัวบางคนบางท่านไม่ดูเทปเลยครับ ถามมาแล้ว เน็ตลด speed ไหมคะ เน็ตลด speed ไหมครับ ถามหาพอมึงทีละ ถามหาเหยียดแม่มึงเออ นะครับ มึงดูเทปไปจบก่อนแล้วมึงค่อยถามในส่วนรายละเอียดที่เขาไม่ได้บอกไว้ในเทป อันเนี้ยไม่ดูเทปครับแต่เสือกถามขึ้นมาแล้วลด speed ไหมคะ นะครับ อุตส่าห์ตำนำตีเรียน นะครับดูเทปให้จบก่อนแล้วค่อยถาม นะครับ โปรโมชั่นนี้หมดเขตสมัคร 31 ธันวาคม 2567 ครับ509 บาทรวมภาษีแล้วนะครับใช้งานได้นาน 30 วันกันเต็มๆนะครับ อันนี้ยาวกันเต็มๆเลย 30 วันครับไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วความเร็วไม่ลดนะครับอ่ะกูย้ำอยู่นี่แหละ นะครับเดี๋ยวมึงถามขึ้นมาอีกเน็ตลดไหมคะ นะครับ รหัสในการสมัครครับกดดอกจัน104ดอกจัน879ดอกจัน848 8034สี่เหลี่ยมและถั่วกดรหัสให้หมดทุกตัวอย่าผิดอย่าพลาด ถ้าคุณมึงกดรหัสข้ามตัวใดตัวหนึ่งไปมันสมัครไม่ได้มันสมัครไม่ผ่านและถามมาอีก โปรโมชั่นยังสมัครได้อีกไหมคะทำไมกดรหัสไม่ผ่านคะ มึงกดรหัสไม่ถูกมันก็เลยสมัครไม่ผ่านนะครับต้องกดรหัสให้หมดทุกตัวครับ มีอยู่กี่ตัวตามที่เห็นตรงนั้นแหละกดรหัสให้หมดทุกตัวครับดอกจัน104ดอกจัน879ดอกจัน848 8034สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกครับ แล้วเงินมึงจะต้องมีให้ครบ509 บาทขึ้นไปนะครับถึงจะสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นได้เพราะมารวมภาษีแล้วครับ มีอยู่500 บาทมาสมัครไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชม ถ้าจะเอาโปรโมชั่นตัวนี้ก็ตามรายละเอียดที่บอกไปข้างต้นครับ นะครับทีนี้เรามาดูโปรโมชั่นตัวอื่นต่อครับ นะครับโปรโมชั่นตัวอื่นครับของ ดีแทค ในระบบเติมเงินครับตัวนี้ก็เบอร์ทุกเบอร์เหมือนกันครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมเน็ตไม่ลด speed มาลดความเร็วนะครับราคานี้เป็นราคาที่รวมภาษีแล้วนะครับ นี่ครับเขาเขียนไว้ด้านล่างนะครับราคารวม VAT VAT ครับก็คือรวมภาษีแล้วนะครับแต่ถ้ายังไม่รวมภาษีก็เขียนว่าราคาไม่รวม VAT ก็คือ VAT นั่นแหละครับก็คือไม่รวมภาษีนะครับแต่ตอนนี้คือรวมภาษีแล้วครับ407 บาทไอ้ไม่ใช่สิ470 บาทกับ380 บาทนะครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะสมัครกันได้เลยถ้าจะเอาแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้มันได้โทรฟรีในเครือข่าย ดีแทค เข้ามาด้วยนะครับ เน็ตแม่มัน speed มันลดความเร็วเหมือนกันครับทุกเบอร์เหมือนกันครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับแล้วก็กดสมัครกันได้เลยตอนนี้ยังสมัครได้กันไปเรื่อยๆครับ รู้สึกจะไม่ต่ออัตโนมัตินะครับต่อไหมครับถ้ามันไม่ต่ออัตโนมัติคุณผู้ชมก็ต้องกดรหัสในการสมัครใหม่นะครับแค่นั้นแหละครับรายละเอียดมีแค่นี้มันไม่มีอะไรที่ยุ่งยากซับซ้อนนะครับถ้าคุณผู้ชมฟังดีๆนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัว 10 เมกไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับราคา 482 บาทครับรวมภาษีแล้วนะครับ482 บาท ถ้าคุณผู้ชมไปดูในสื่ออื่นเนี่ยก็อยู่ที่ 450 บาท อันนั้นไม่รวมภาษีนะครับ แต่ถ้ารวมภาษีก็คือ 482 บาทครับวิธีการคิดภาษีคิดยังไงอีกครับ คุณผู้ชมเอาง่ายๆนะครับ เอาราคาคูณด้วย 1.07 ครับ แล้วจะเป็นราคารวมภาษีเลยครับ ราคาคูณด้วย 1.07 ครับ เป็นราคาที่รวมภาษีเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้ครับ อันนี้คือคิดแบบง่ายๆครับ บางคนนะครับเรียนสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ บางคนเรียนสาขาคณะบริหารธุรกิจ แต่เสือกคิดภาษีเพิ่มไม่เป็นครับ มีอยู่นะครับ จะเรียนนับเปลืองเงินทำไม ด่ากระจัดกระจายเลยครับ วิธีการคิดภาษีเอาแบบง่ายๆ ฉบับภาษาชาวบ้านเข้าใจกันง่ายๆ ก็คือเอาราคาไปคูณด้วย 1.07 ครับ แล้วจะเป็นราคาที่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นะครับ ตัวนี้กดรหัสดอกจัน104ดอกจัน798ดอกจัน848 8034สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกตัวนี้ต่ออายุอัตโนมัติยังสมัครได้อยู่นะครับ ตัวนี้สมัครได้กันไปเรื่อยๆครับ ถึงแม้ว่าในป้ายเนี่ยเขาบอกว่าหมดเขต 31 มีนาคม 2567 ที่ผ่านมา แต่ปัจจุบันนี้ยังกดสมัครได้อยู่นะครับเขาต่อขยายระยะเวลาออกไปเรื่อยๆนะครับสำหรับแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ คุณผู้ชมเอาตัว 10 เมกนี้ 482 บาท แต่ถ้าคุณผู้ชมมาเอาตัว 20 เมกตัวเนี้ยนะครับ 20 เมก509 บาท 482 บาท กับ 509 บาท มันต่างกันกี่บาทครับ 482 กี่บาท 30 บาทได้ไหมครับ กับความเร็วที่มันสูงขึ้นครึ่งต่อครึ่งนะครับ คิดเอาเองครับว่าจะเอาแบบไหนนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวใต้ดินนะครับ แต่คุณผู้ชมจะต้องซื้อเบอร์ใหม่ก่อนนะครับ แล้วก็ตัวใต้ดินตัวนี้จะเป็นตัวเน็ตที่ไม่อั้นลด speed มันลดความเร็ว ในรอบที่ 2 เป็นต้นไปนะครับ 30 วันแรกนี้จะเป็นตัวเน็ตจำกัด 55 GB ก่อนนะครับ 30 วันแรกเนี่ยจะเป็นตัวเน็ตจำกัด 55 GB ในราคาเน็ต 200 บาท 250 บาท อายุการใช้งาน 30 วันนะครับ ในรอบแรกนี้นะครับ 30 วันแรกนี้อายุการใช้งาน 30 วัน มันไม่ใช่ไม่อั้นนะครับ เป็นตัวเน็ตจำกัดก่อน แต่พอหลังจาก 30 วันแรกไปแล้วเนี่ย จะเป็นตัวเน็ตไม่อั้นลด speed มันลดความเร็ว 8 เมกะบิต per sec นาน 30 วันกันเต็มๆ โทรฟรีทุกเครือข่ายเหมือนกันนะครับ ครั้งละ 15 นาทีเหมือนกันในการโทรฟรีทุกเครือข่ายนะครับ ราคาเน็ตเนี่ย 250 บาทเหมือนกันนะครับ แล้วก็ค่าเบอร์ใหม่นี้ 100 บาทสำหรับร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับ ส่วนคุณผู้ชมที่เป็นเบอร์เก่าถ้ามันหลุดจากระบบไปแล้วนะครับ ก็จะมีค่าทำเพิ่มอีก 300 บาทนะครับ หายเบลอไปแล้วทีนี้นะครับ ซิมจะต้องเป็นซิมในรูปแบบของอันนี้เท่านั้นนะครับซิมพม่าซิมกัมพูชาของ ดีแทค แล้วก็ของ True เท่านั้นนะครับ แต่ย้ำว่าถ้าใครที่ไม่ได้ใช้ซิมกัมพูชา ไม่ได้ใช้ซิมของพม่านะครับ ก็ไม่สามารถที่จะสมัครได้นะครับ สมัครไม่ได้ในโปรโมชั่นนี้ แต่ว่าถ้าใช้ซิมพม่ากับซิมกัมพูชามาแล้ว แต่มันจะมีเงื่อนไขอยู่ว่าต้องเปิดเบอร์มาก่อนไม่ใช่สิ ต้องเปิดเบอร์ตั้งแต่มิถุนายน 2567 เป็นต้นไป นะครับใครที่เปิดเบอร์ก่อนมิถุนายน 2567 ก็ไม่เข้าเงื่อนไขนี้อีกเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมจะต้องไปซื้อเบอร์ใหม่มาในการสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้นะครับเน็ตไม่อั้นตัวนี้ราคาค่อนข้างที่จะถูกที่สุดแล้วนะครับ คุณผู้ชมใช้ไปสักพักเดี๋ยวจะมีโปรโมชั่นอื่นแนะนำให้กับคุณผู้ชมเองในระบบเขาจะยิงข้อความเข้ามาเองนะครับ ว่าคุณผู้ชมได้สิทธิ์โปรโมชั่นนี้ราคาสุดพิเศษแบบนี้แบบนี้นี้คุณผู้ชมสนใจหรือไม่ถ้าสนใจก็เติมเงินเข้าไปในระบบก็กดสมัครตามรหัสที่เขาส่งยิงเข้ามาในเบอร์ข้อความของคุณผู้ชมนะครับนี่คือในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ยังได้อยู่ครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวเน็ตที่สมัครได้ทุกเบอร์เหมือนกันนะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมตัวนี้จะเป็นตัวเน็ตอย่างเดียวอยู่ด้านบนแล้วก็เน็ตด้านล่างที่จะเป็นแถมโทรฟรีในเครือข่าย ดีแทค นะครับอันนี้เบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วสมัครได้เลยครับราคานี้รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% เรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะมี1เมก803 บาทนาน 90 วันกดดอกจัน104ดอกจัน591ดอกจัน88 8034สี่เหลี่ยมและตัวออกแล้วก็1เมกราคา 1,284 บาทนาน 180 วันกดดอกจัน104ดอกจัน592ดอกจัน88 8034สี่เหลี่ยมและถูกออกครับ แล้วก็1เมก1,926 บาทนาน 365 วันหรือ 1 ปีนะครับกดดอกจัน104ดอกจัน593ดอกจัน88 8034สี่เหลี่ยมและถูกออกต่อมาเป็น4เมกนะครับ1,069 บาทนาน 90 วันกดดอกจัน104ดอกจัน594ดอกจัน88 8034สี่เหลี่ยมและถูกออกครับต่อมาเป็น4เมก1,498 บาทนาน 180 วันครับกดดอกจัน104ดอกจัน595ดอกจัน88 8034สี่เหลี่ยมและถูกออกครับ ต่อมาเป็น4เมก2,675 บาทนาน 365 วันกดดอกจัน104ดอกจัน596ดอกจัน88 8034สี่เหลี่ยมและถูกออกต่อมาเป็น4เมก236 บาทนาน 7 วันนะครับกดดอกจัน104ดอกจัน388ดอกจัน88 8034สี่เหลี่ยมและถูกออกต่อมาเป็น4เมก696 บาทนาน 30 วันกดดอกจัน104ดอกจัน389ดอกจัน88 8034สี่เหลี่ยมและถูกออกครับต่อมาเป็น10เมก1,711 บาทนาน 90 วันกดดอกจัน104ดอกจัน598ดอกจัน88 8034สี่เหลี่ยมและถูกออกครับ ต่อมาเป็น10เมก2,139 บาทนาน 180 วันกดดอกจัน104ดอกจัน578ดอกจัน88 8034สี่เหลี่ยมและถูกออกครับ ต่อมาเป็น10เมก3,745 บาทนาน 365 วันกดดอกจัน104ดอกจัน579ดอกจัน88 8034สี่เหลี่ยมและถูกออกนะครับ ต่อมาเป็น10เมก354 บาทนาน 7 วันกดดอกจัน104ดอกจัน398ดอกจัน88 8034สี่เหลี่ยมและถูกออก ต่อมาเป็น10เมก1,188 บาทนาน 30 วันกดดอกจัน104ดอกจัน597ดอกจัน88 8034สี่เหลี่ยมและถูกออกนะครับ ต่อมาเป็น1เมกแถมโทรฟรีเบอร์ ดีแทค อย่างเดียว139 บาทนาน 7 วันกดดอกจัน104ดอกจัน77ดอกจัน848 8034สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ต่อมาเป็น1เมกโทรฟรี ดีแทค อย่างเดียว535 บาทนาน 30 วันกดดอกจัน104ดอกจัน97ดอกจัน848 8034สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ต่อมาเป็น1เมก โทรฟรี ดีแทค อย่างเดียว246 บาทนาน 7 วันกดดอกจัน104ดอกจัน78ดอกจัน848 8034สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ต่อมาเป็น4เมกโทรฟรี ดีแทค อย่างเดียว696 บาทนาน 30 วันกดดอกจัน104ดอกจัน98ดอกจัน848 8034สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ต่อมาเป็น10เมกโทรฟรี ดีแทค อย่างเดียว375 บาทนาน 7 วันกดดอกจัน104ดอกจัน79ดอกจัน848 8034สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับคุณผู้ชมติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนก็ตามครับกับร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับ โทรศัพท์ 0826499917สำหรับสาขามะนังนะครับแล้วก็ ID Line ID แอดไลน์กันได้เลยที่ SARAWUTCOMPUTER นะครับหรือจะแอดไลน์ผ่านเบอร์โทร 0826499917 ก็ได้เช่นกันนะครับการแอดไลน์นี้คุณผู้ชมจะต้องมีหน้าของตัวเองด้วยนะครับเป็นโปรไฟล์นะครับถ้าไม่มีหน้าเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะลบออกจากการเป็นเพื่อนนะครับเพราะว่าเขาต้อง เอาเพื่อนที่มันมีหน้ามีตาของคนจริงๆนะครับประเภทที่ว่าตอนแอดเป็นเพื่อนขอเป็นเพื่อนเป็นหน้าคนอยู่ไปสักพักเป็นหน้าหมาอันนี้เขาก็จะลบออกหมดนะครับเขาไม่อยากจะเป็นเพื่อนกับพวกหน้าหมาหมานะครับ <laughs> หลอกด่าไปในตัวครับ มีเยอะครับลองดูในไลน์ของคุณผู้ชมเองก็ได้นะครับตอนเป็นเพื่อนเป็นหน้าคนดีเนี่ยแหละครับพอเป็นเพื่อนไปสักพักหนึ่งครับกลายเป็นหน้าหมาทันทีเลยนะครับลองดูครับในไลน์ของคุณผู้ชมน่าจะมีนะครับ เพื่อนที่เป็น โปรไฟล์ไลน์หน้าหมานะครับ <laughs> ลองดูครับ ของที่ร้านเนี่ยเขาลบออกหมดนะครับเขาลบออกจากการเป็นเพื่อนหมดครับเขาไม่อยากจะเป็นเพื่อนไอ้พวกที่เป็นหน้าหมาหมานะครับ เขาลบออกหมดครับ ติดต่อทาง Facebook ครับค้นหาร้านสราวุธคอมพิวเตอร์สตูลนะครับและไปดูที่เป็น2สาขามะนัง074นะครับสาขามะนัง074ก็คือของอันนี้ครับ ชื่อนี้ครับนี่แหละครับชื่อร้านสราวุธคอมพิวเตอร์สตูล074แล้วก็สาขามะนังอันนี้นะครับนี่คืออาจจะสะดวกและรวดเร็วที่สุดสำหรับการติดต่อผ่านทางเพจ Facebook ของร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับหรืออาจจะติดต่อทางเพจ Facebook อื่นๆก็ได้นะครับที่เป็นในเครือของสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลก็มีเยอะแยะมากมายหลายๆเพจนะครับก็ติดต่อได้หมดเลยเช่นกันครับแล้วก็ฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับเจอทาง YouTube อื่นๆก็ฝากมากดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยก็แล้วกันนะครับ ย้ำโปรโมชั่นนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่จะปิดเทปก็คือว่าตัวนี้เป็นตัวเน็ตไม่อั้น speed ไม่ลดความเร็วนะครับเน็ตเล่นได้เล่นเอาเล่นเยอะยิ่งดีครับอยู่นาน30วันกันเต็มๆนะครับ20 เมกะบิต per sec ราคา509 บาทรวมภาษีแล้วนะครับสมัครได้ทุกเบอร์ขอให้เป็น ดีแทค ในระบบเติมเงินเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมสมัครได้หมดเลยครับกดรหัสในการสมัครดอกจัน104ดอกจัน879ดอกจัน 88034 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับหมดเขตในการสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นนี้ 31 ธันวาคม 2567 ต่ออายุอัตโนมัติ ถ้ามันไม่ต่ออายุอัตโนมัติก็กดรหัสในการสมัครใหม่ก็แล้วกันนะครับ และเจอกันใหม่ในเทปหน้าครับสำหรับเทปนี้สวัสดีครับ